ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
มันจะมีเนินหนึ่งอยู่นี่เด้
นั่นแหละเอาไม้ห้องไหม
ค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้อยหกล้อดำ Channel นะครับ ภารกิจกู้ หกล้อขึ้นจากหล่มนะครับ วันนี้ก็เอาฟอร์ดมาช่วยนะครับ ยันมารถคีบเล็กคันเดียวเอาไม่ขึ้นนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเจ้าของรถหกล้อก็เลยว่าเอาฟอร์ดมาช่วยเลยนะครับ ก็เลย ถ่ายทำให้พี่น้องดูครับ เพื่อความบันเทิงความสนุกสนานและลุ้นระทึกไปด้วยกันนะครับฟอร์ด6x6ครับ จัดเต็มเสียงเหมือนกันนะครับ เอาสุดๆช่วยให้เต็มที่นะครับเราไปดูใกล้ๆตรงขึ้นก่อนนะครับกำลังเรียงไม้ครับดูข้างหน้าเหมือนจะยุบอีกครับก็เลยเรียงไม้ก่อนเดี๋ยวไปดู นี่ต้องเรียงไม้ก่อนครับตรงนี้ครับยุบครับ เป็น พื้นดินอ่อน ติดต้นไม้ด้วยครับ ถ้าเกิดยุบมาแล้วก็ มาชนกับต้นไม้เนี่ยครับหรือว่าพิงต้นไม้เนี่ยครับก็เรื่องใหญ่เหมือนกันครับเอาให้ ดูร่องรอยครับเดี๋ยวไปดูร่องรอยกันครับ
ขาตั้งเขาก็จะใส่เครื่อง พากันจีสองคนไปนะ
เกียร์ไม่ใช่ดิ เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้ว มหกรรมรถติดลม <laughs> โอ้เบิ่งทางไหนเป็นโอ้ เป็นร่องมาเลยครับ
หัวไปทางไหนเนาะ
นี่ก็ทาแต่งทางอีกครับ
เอาตรงนี้ออกก็ได้จ้ะ แต่มันขีดนี่ออกนี่เวลามันไฟออก
หรือรถคีบขนาดเล็ก
พอเวลามันจะ
EF494T นะครับ ยันมา
เลื่อนหนาก็ไปละไว้
อ๋อรถที่ เราเรียกหาตำรวจ
รถคีบอยู่ท่าไหนรถหกล้อ
พอรู้พวกว่าหวง
ฮะ หกล้อบ่หกล้อหกล้อสิบ่ขวางเลยรถไถสิขวางเลยผมว่า ขวางรถหกล้อ <laughs> รถไถจอดอยู่นั่น
นิสัย
แล้วเราขยับเอาเองแหละเราขับเป็นอยู่
อ๋อเดี๋ยวเขาที่จอดแค่นั้นมั้ง ไปหมุนใส่เลยนะ
พอเบียงได้นะ
เออพอมันเบียงรถขีดได้
เออ
ไม่ มา
นั่นคันรถ
เคยได้บ่
ขีบมาขีบไว้มันจะได้หลายเที่ยวอยู่ มาขีบคำเนาะขีบชั่วโมงกว่าเองไหน2 ชั่วโมงกว่าหอดว่า2 ชั่วโมง
คันหางสามดึงออกอยู่หักใหม่นะ ปาดปึ๊ดเลยเหรอ
หักไม่ออกแล้วมันสูง
แล้วเป็นหางสามมันปาดออกอยู่แต่มันเป็นหางหกมามันเลยบอก
หางหกมา มันก็ติดหางสามมาหน่อย
โวสนาเปลี่ยนนี่พอดีเอาจากเก้าเจ้ายินเขาเที่ยงพอดีแหละ จะไปรอเปลี่ยนหางสาม
เรื่อยนะมาปาด
เรื่อยจะได้ก็ติดร้อยร้อย
ติดแล้วติดด้วยติดแล้ว
เขาได้คนเดียว
มันเป็นน้ำ
มาขึ้นที่ตรงเครื่องห่างใหม่พอดี
นี่บอลปีนหางไหมนี่บ่
ย้อนหางไม้เลยนะมันจะอยู่คันมันไม่หางไม้
นี่ครับหางนี่ครับ มันเป็นยอนหางนี่แหละครับเดี๋ยวจะเอามันออก
ได้ตัวไหนโม่เบิ้งแม่
<laughs> ย่างคัดให้เรียบร้อยแล้วหาตัวไหนดูดิ
เอาแบ่งมาท่าแบ่งมาท่า
พอดีแล้วเหยียบจะตกเหยียบอีกทีหนึ่งก็หายแล้ว แล้วก็ไปห้อง
เอาครับดู EP ต่อไปครับ EP นี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
ทีหนึ่งพอดีเลย
ถ้าอยากอยู่ EP ต่อไปก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ
เอาแตะหากมาอย่างเดียว
สวัสดีครับ
ยังไหมนั่นขึ้นไหม